อาการประจำรุ่น หนึ่ง น้ำซึมเข้าตัวรถ ตรงประตู ฝากระโปรงท้าย ให้ลองเช็คที่รูระบาย ยางขอบประตูและขอบกระจกครับ สอง เกียร์ ซี วี ที มีอาการกระตุกออกตัวช้า ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการใช้งานและการดูแลรักษา ถ้าเปลี่ยนน้ำมันแล้วแก้ไม่หายลองเช็คที่ Speed Sensor ครับ สาม หน้าจอหลักมีไอน้ำขึ้น เกิดจากท่อแอร์รั่ว หรือฟองน้ำซุด เลยทำให้ลมรั่วมาโดนครับ สี่ เวลาใช้งานไปนานๆ เครื่องยนต์จะมีอาการกระตุกเวลาออกตัว แนะนำให้ลองเช็คหัวเทียน คอยล์ ปีกผีเสื้อ วาล์ว กรองเบนซิน และหัวฉีดครับ ห้า ระบบไฟฟ้ารวนเกิดจากแบตเตอรี่มีขนาดเล็ก หรือว่าอายุการใช้งานนานเสื่อมสภาพ แนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะครับ และให้เลือกแบบ ซี ซี เอ ดีๆ จะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้ครับ